วันที่ 5 เมษายนเป็นอีกวันที่
อืม D-Day
เราจะต้องจับ
ค่ะอีก2วันเท่านั้นวันนี้วันที่3เนาะอีก2วันต้องมาดูกันว่าทรัมป์จะปิดดีล TikTok ได้หรือเปล่าเขาบอกว่ามีการประชุมก่อนหน้านี้ด้วยเพื่อที่จะหารือกันให้บริษัทของสหรัฐเนี่ยเข้าซื้อ TikTok เนาะบริษัทที่คาดว่ามีโอกาสที่จะเข้าซื้อ TikTok สูงก็คือ Oracle ของสหรัฐนะคะ ก่อนหน้านี้ทำไมถึงทรัมป์ถึง
ค่ะ
อยากให้ TikTok เนี่ยมีเจ้าของเป็นคนสหรัฐเขาก็มีการอ้างถึงเหตุผลเรื่องความมั่นคงของประเทศด้วย ว่าข้อมูลการใช้
คือเขาบอกว่ามันเก็บข้อมูลใช่ไหมมันเก็บข้อมูลคนที่ใช้
ค่ะ อืม
TikTok แล้วบอกไม่รู้เชื่อได้หรือเปล่าเพราะเป็นบริษัทจีนอะไรเงี้ยก็อยากจะ เอามาเป็นของสหรัฐเองดีลนี่ดีลหมื่นล้านนะ ดีล20,000 ล้าน 30,000 ล้านยังไม่รู้ว่าจะขายที่เท่าไหร่
อืม
คือเขาให้ความสำคัญกับ TikTok มากตอนแรกเทอมหนึ่งเนี่ยทรัมป์ไม่ชอบ TikTok เลยจะแบนให้ได้จำได้มี Senate hearing มีการเข้าไปชี้แจงต่อกรรมาธิการของวุฒิสภานู่นนี่นั่น
อา
<chuckles> มิสเตอร์ชิลเข้าไปไงที่โดน สมาชิกวุฒิสภาถามว่า TikTok Connect Wi-Fi หรือเปล่าจำได้
ใช่
ตอนนั้นน่ะ
ใช่
คือนานแล้ว แล้วก็หายไป แล้วทรัมป์ก็ไม่ชอบ TikTok แต่ตอนหลังกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มาใช้ TikTok ตอนที่ลงสมัครประธานาธิบดีรอบนี้
อืม
แล้วเขาก็ยอมรับเองว่าส่วนสำคัญเลยเนี่ยวัยรุ่นใช้ในอเมริกาใช้ TikTok กันเยอะ แล้วก็เป็นส่วนสำคัญที่อาจจะทำให้เขาเนี่ยได้กลับมา ชนะเลือกตั้งอีกสมัยด้วย คราวนี้ก็เลยเห็นความดีของ TikTok อยากจะให้ซื้อมาเป็นของบริษัทสัญชาติสหรัฐค่ะคุณผู้ชม
อืมก่อนหน้านี้จริงๆเท่าที่จำได้มีช่วงที่ TikTok ถูกระงับใช้ในสหรัฐด้วยนะคะคือผู้ใช้ในสหรัฐเนี่ยไม่สามารถใช้ได้แต่ถ้าเราที่ใช้ที่ประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดใช้ก็ใช้ได้ปกติแต่ในสหรัฐใช้ไม่ได้ ช่วงนั้นน่ะคนที่ใช้ TikTok ในสหรัฐอะก็ย้ายไปใช้แอปจีน Red Note ใช่ไหม Red Note ตอนนั้นก็เขาเรียกว่าอพยพเขาใช้คำว่าอพยพเลยนะ ของคนที่ใช้ TikTok ในสหรัฐไปเตรียมใช้แอปจีน หลายแสนคนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เป็นช่วงที่ ใน Red Note ก็มีแฮชแท็กเกี่ยวกับอเมริกาแฮชแท็กเกี่ยวกับ TikTok กันค่อนข้างเยอะมินว่าอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่า TikTok ไม่ได้ใช้ในสหรัฐจริงถามว่าคนใช้จะไปย้ายไปใช้แอปที่เป็นของสหรัฐหรือเปล่าก็ไม่เพราะว่าแอปที่เขาอพยพไปเนี่ยก็เป็นแอปจีนแล้วเป็นแอปจีนที่มีฐานอยู่ในจีนแล้วคนจีนก็ใช้กันจริงๆเนาะตอนนั้นก็มีปัญหาค่ะว่า ถ้าเกิดสมมุติไม่ใช้ TikTok แล้วและไปใช้แอปจีน คนอเมริกันจะใช้ได้ไหมเขาบอกว่าแอปจีนอย่าง Red Note จริงๆเนี่ยก็ยังไม่รองรับภาษาอังกฤษมากขนาดนั้นเพราะว่าอย่าลืมนะคุณผู้ชมในประเทศจีนแอปต่างๆการใช้แอปต่างๆเนี่ยจะเป็นภาษาจีนแบบภาษาจีนล้วนๆคุณจะไม่สามารถกด
อืม
English ได้แล้วเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้เนาะก็ยังมีเขาเรียกว่าแบบ language barrier มีเขาเรียกว่าอะไรอะความแตกต่างด้านในการใช้ภาษาอยู่เนาะตอนนั้นก็มีข่าวว่าแอปจีนก็พยายามมากที่จะเร่งพัฒนาให้สามารถใช้เป็นภาษาอังกฤษได้ทีนี้ก็ต้องดูกันต่อไปถ้าสมมุติว่าไม่สามารถปิดดีลได้แล้วเนี่ยชาว TikToker เนี่ยจะไปอยู่ไหน
<chuckles>
อืม
ใช่ แต่ว่ามันก็หลังจากที่คือครั้งรอบแรกแบนอะคนไม่โอเค แล้วก็มีคนประท้วงกันเยอะ ก็เลื่อนออกมา จนมาถึงเนี่ยวันที่ 5 เมษายนนี้เราต้องดูอีกทีนึง คือไม่ได้แปลว่าปิดดีลไม่ได้แล้ว TikTok จะต้องชัตดาวน์ในอเมริกาไม่ใช่นะ ก็เขาก็อาจจะเลื่อนไปอีกก็ได้
อืม
ในเรื่องเนี้ย เพราะว่าคนที่ได้รับความเสียหายเยอะมาก
เพราะว่าเลื่อนมารอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ คือคนที่ขายของใน TikTok มีเยอะนะ ในสหรัฐอเมริกาบ้านเราหรือแถบเอเชีย เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ย เขาบอกว่าเขาทำมาหากินบน TikTok แล้วถ้าเกิดว่าปิดไปอยู่ดีๆปิดไม่แฮปปี้อย่างเงี้ย ประชาชนอาจจะเดือดร้อน มีจำนวนมาก ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวลองไปเสี่ยวหงชู มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เสี่ยวหงชูมีไอ้ Red Note มันจะมีอะไรนะเพลง
เสี่ยวหงชูคือ Red Note นะคะคุณผู้ชมเป็นชื่อภาษาจีน
<chuckles> เสี่ยวหงชู
<chuckles>
Red Note Red Note ที่เขามีเพลงแล้วก็แบบเป็นมีมกันใหญ่โตเลยอ่ะ ตอนนั้นน่ะ TikTok Migration <chuckles>
อ๋อใช่ใช่ <chuckles>
ก็เดี๋ยวลองดูค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ก็ใช้ TikTok กัน ทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย คือเราเริ่มมีโซเชียลมีเดียเยอะ
อืม
<chuckles> เยอะหลายแพลตฟอร์มที่ตื่นมาต้องเช็ค